เรายังอยู่ที่ประเด็นใหญ่นะคะของเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือเรื่องของนโยบายเงินหมื่นเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะถ้าไปดูเมื่อกี้เบรกแรกเราก็เล่าในมุมของรัฐบาลไปแล้วทีนี้มาดูในมุมมองของฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลกันบ้างถ้าเป็นคนของก้าวไกลคนที่เปิดหน้าสู้มาตลอดในช่วงนี้ก็คือคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไปถามมุมค้านบ้างดีกว่าของพรรคก้าวไกลกับเรื่องเงินหมื่นนะคะว่ามองเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างเขาปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยคือยอมรับว่าไม่ได้ขวางใช่ไหมก็คือแค่ว่าอยากให้มันออกมาเป็นผลประโยชน์ของประชาชนมากที่สุดใช่ไหมพูดคุยกันนะคะกับคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลสวัสดีคุณไหมศิริกัญญาค่ะ
ครับ อืม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณไหมคะก่อนหนึ่งขอถามก่อนว่าคือในช่วงที่ผ่านมาเรื่องเงินหมื่นเห็นในส่วนของก้าวไกลจะเป็นคุณไหมแทบจะคนเดียวเลยไหมคะที่ออกมาตอบเรื่องนี้เป็นหลักอะค่ะ
ค่ะ จริงๆก็มีหลายท่านค่ะ แล้วก็มี ดร.ชัยวัฒน์ด้วยที่เคย เป็นผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ที่เคยเป็นคนที่ทำ
อืม
CBDC นะคะ ก็คือ เงินดิจิตอลสำหรับธนาคารกลางเนี่ยมาก่อน ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่คอยมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ค่ะดิฉันเองเนี่ยจะตามเรื่องของแหล่งที่มาของเงินมาอย่าง
ค่ะ อ๋อ
ใกล้ชิดมาโดยตลอดตั้งแต่
ค่ะ
day one นะคะ
ครับ
ค่ะ
งั้นวิเคราะห์เรื่องแหล่งที่มานิดหนึ่งพอรัฐบาลตัดสินใจจะออกมาเป็นร่างพรบจะเป็นการกู้เงินเต็มๆถึง500,000
เพราะ
ล้านบาทคุณไหมมองเรื่องนี้ยังไงครับเพราะหลายคนเนี่ยบอกแล้วว่าอันนี้มันก็สุดท้ายก็คือกู้มาแจกประชานิยมชัดๆคุณไหมมองยังไงครับ
ค่ะ ก็เป็นทางเลือกที่ต้องยอมรับว่าน่าตกใจนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายไอเดียที่พูดถึงกันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนก่อนหาเสียง ตอนหาเสียงเนี่ยก็จะบอกว่าใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะมาจากหลายแหล่งด้วยกันนะจากรายได้ของรัฐที่เก็บเพิ่มขึ้น มีภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะเก็บได้ตามหลัง มีการเกลี่ยงบประมาณ ในปีนะคะ แล้วก็มีการตัดสวัสดิการที่มันซ้ำซ้อนเนี่ยจะได้เงินมา 560,000 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าพอเป็นรัฐบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เปลี่ยนแนวมาเป็นการที่จะกู้รัฐวิสาหกิจก็คือกู้แบงก์ออมสินตอนนั้นนะคะ แต่ว่าก็มีการให้กฤษฎีกาตีความเหมือนคราวนี้เลยค่ะ กฤษฎีกาคณะ 12 นะคะ ที่ดูเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินก็ ตีความออกมาว่าไม่สามารถที่จะกู้แบงก์ออมสินได้ เนื่องจากว่าติดพรบออมสินที่พูดถึงว่าวัตถุประสงค์ของธนาคารออมสินเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ต้องทำเกี่ยวข้องกับกิจการธนาคารทั้งนั้นเลย
อืม
ไม่มีอันไหนที่จะสามารถเอามาใช้อันนี้ได้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วรัฐบาลก็เลยกลับมาใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะค้นพบว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่เพียงพอที่จะใช้กับทั้งโครงการ 560,000 ล้านนะคะ รัฐบาลก็เลยมีการปรับตัวหลักเกณฑ์ลงมานะคะ เพื่อที่จะทำให้ เพียงพอแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอสามารถหาได้เป็นปีละประมาณแค่ 200,000 ล้านเท่านั้นเองนะคะก็คือจากที่เคยคิดตอนหาเสียงเนี่ยพอจะทำจริงเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วนะคะ
ครับ
อืมกินค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญต่อเลยค่ะคุณไหมคะ
ค่ะก็คือพองบประมาณรายจ่ายประจำปีทำไม่ได้ถ้าจะทำงบเป็นงบผูกพัน2ปีค่อยๆทยอยจ่ายเนี่ยทางแบงก์ชาติเองก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าถ้าจะทำโครงการนี้จริงๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเงินสดเนี่ยมาแบ็คทั้งก้อนทั้งเต็มจำนวนนะคะ
อืม
ก็เลยมาถึง ทางเลือกสุดท้ายที่เราไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อนนั่นก็คือการออกพรบเงินกู้ 500,000 ล้านนี่แหละค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่านอกจากว่าจะคนก็จะหาว่ากู้มาแจกเป็นประชานิยมแล้วนะคะซึ่งอันนี้สำหรับทางดิฉันเนี่ยมันก็คือเหมือนกับการฆ่าตัวตายทางการเมืองทางหนึ่งนะคะแต่ก็ยังมีเรื่องของข้อกฎหมายที่ซีเรียสมากกว่าเพราะว่าการออกพรบ เงินกู้นี้เนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามมาตรา 140 ของรัฐธรรมนูญแล้วก็มาตรา 53 ของพรบวินัยการเงินการคลังจริงๆยังมีกฎหมายอีกหลายตัวแล้วก็อีกหลายมาตราของพรบวินัยนะคะที่จะต้องทำตามแต่ว่าอันที่มันสำคัญจริงๆก็คือมาตรา 53 นี่แหละค่ะที่จะบอกว่าถ้าจะกู้ได้เนี่ยต้องเป็นเรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนเพื่อแก้ไขวิกฤตของประเทศโดยต่อเนื่องและ
อืม
ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ทันเท่านั้นถึงจะกู้ได้ซึ่งทางเราเองเนี่ยก็เห็นว่ามันขัดกับมาตรานี้โดยตรงนะคะแล้วยังไม่เคยมีใครออกมาพูดว่าไอ้ความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไขวิกฤตนั้นมันคืออะไรและทำไมถึงตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ทันค่ะ
นี่แหละ ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือที่เป็นประเด็นสำคัญคุณไหมมองว่ามาตรา 53 ของพรบวินัยการคลังว่าการเงินการคลังว่าจำเป็นเร่งด่วนจริงๆไหมทีนี้คนก็ตั้งคำถามเยอะเลยว่าคำว่า วิกฤตอะค่ะประเทศไทยวิกฤตจริงหรือเปล่าคนไปเปรียบเทียบให้ง่ายๆก็คือว่าเหมือนคนไข้อะคนไข้ไปหาหมอเนี่ยคือจะต้องเร่งด่วนผ่าตัดแล้วหรือว่ายังรอรักษาได้คนที่จะพิจารณาก็คือคุณหมอถูกไหมคะแต่ในเคสแบบนี้เอ๊ะประเทศไทยเราวิกฤตหรือยังใครจะเป็นคนบอกว่าเราถึงขั้นวิกฤตแล้วคะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดเป็นนิยามตาม นักเศรษฐศาสตร์จะใช้สำหรับวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องเป็นการที่ กิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงอย่างฉับพลันนะคะ
อืม
ดูได้จากอะไรบ้างดูได้จาก GDP รายได้ของคนค่าจ้างหรือว่ารายได้ครัวเรือนก็ได้หรือว่าการจ้างงานที่มันลดลงโดยฉับพลันแล้วก็กินระยะเวลาต่อเนื่องสักระยะหนึ่งแบบนี้เนี่ยก็จะเข้าเกณฑ์นิยามของคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยมักจะใช้คำว่าวิกฤตกันค่อนข้างพร่ำเพรื่อแล้วก็บางทีเนี่ยพอเราไปดูมันเป็นแค่ปัญหา
ครับ
ที่มันสะสมหมักหมมเรื้อรังของประเทศของระบบเศรษฐกิจไทยแต่ว่าเราก็บอกว่าเนี่ยมันก็เป็นวิกฤตเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะเข้าจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องเป็นเรื่องเฉพาะหน้าฉับพลันทันทีและต้องทำทันทีมันถึงจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจตามนิยามของทาง เศรษฐศาสตร์นะคะ
ครับ
แต่ว่าพอเรามาดูที่ทางรัฐบาลพยายามชี้แจงเนี่ยก็ใช้ตัวเลข GDP ย้อนหลัง 10 ปีนะคะพอมาหารเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 1.9% นะคะซึ่งเราก็ยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยก็โตต่ำมาโดยตลอดแถมยังเจอวิกฤตโควิดซึ่งก็ทำให้ GDP ติดลบไปปีหนึ่งเนี่ยปี 2565 ติดลบไป 6.1 นะคะซึ่งก็แน่นอนพอเฉลี่ย
ครับ
10 ปีออกมาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำแล้วมันก็แสดงถึงปัญหาเรื้อรังในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องที่อุตสาหกรรมหลักของประเทศเนี่ยมันไปต่อไม่ค่อยได้แล้วไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของทักษะของแรงงาน กำลังแรงงานหดตัวลงเรื่อยๆปัญหาเรื่องการกระจุกตัวของเศรษฐกิจที่มีแต่บริษัทใหญ่ๆที่สามารถทำกำไรได้แต่ว่าบริษัทรายเล็กรายย่อยหรือว่า SME เนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้แบบนี้เป็นต้นมันเป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศนี้เนี่ยไม่ต้องพูดว่า10ปีแต่มันจะเป็น20ปีก็ได้และถ้ามันเรื้อรังมาขนาดนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพียงครั้งเดียวอยู่แล้วนะคะมันจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขในระยะกลางและก็ระยะยาวด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยฟังแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์
ครับ แต่ว่า ครับ
จำเป็นเร่งด่วนวิกฤตเศรษฐกิจขนาดนั้นค่ะ
ครับคือหลายคนบอกว่าถ้าไปดูเรื่อง income นะครับหรือเรื่อง GDP หรือแม้แต่เพดานหนี้สาธารณะเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นวิกฤตเพราะไม่ได้ติดลบแต่ว่ามันเป็นภาวะที่ประเทศไทยเหี่ยวเฉาทางเศรษฐกิจมานานอาจจะต้องการการรดน้ำหรือการใส่ปุ๋ยหรือกระตุ้นแบบเร่งด่วนเพื่อให้มันสามารถเกิดการฟื้นตัวนะครับหรือว่าเกิดการเติบโตขึ้นมาให้เห็นเด่นชัดในช่วงแรกได้ซึ่งเรื่องนี้หลายคนบอกว่าในท้ายที่สุดก็จะต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างออกมาอยู่ดีคุณหมายมองยังไงครับว่าถ้าสุดท้ายรัฐบาลไม่ใช้วิธีการกู้แบบนี้สมมติกลับไปเป็นการเกลี่ยงบและผูกพัน4ปีแต่ยังกระตุ้นด้วยดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 แบบนี้พอช่วยได้ไหมครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วถ้าเราดูเม็ดเงินที่ยังคงเหลือที่เกลี่ยมาได้เนี่ย 200,000 กว่าล้านเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปทำกิจการอะไรที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดความคึกคักในการจับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะ พื้นที่ในต่างจังหวัดในเศรษฐกิจฐานรากเป็นต้นเนี่ยก็ยังพอทำได้อยู่คืออย่างนี้พอมันเป็นเรื่องของข้อติดขัดเทคนิคทางกฎหมายถ้ายังคงจะกระตุ้นในระยะสั้นแบบนี้อยู่มันก็สามารถจะทำได้ค่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทุกคนหรือว่าได้50ล้านคนอย่างที่รัฐบาลเคยบอกไว้นะคะถ้าสุดท้ายแล้วให้กฤษฎีกาดูแล้วกฤษฎีกาตีตกนะคะอันนี้เนี่ยก็กลับเข้าสู่ กรณีแรกเลยก็คือกลับไปใช้ตัวงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งก็ได้เหลือ 200,000 กว่าล้านก็น่าจะแจกได้ประมาณ20ล้านคน20กว่าล้านคนได้นะคะซึ่งเนี่ยค่ะมันก็ถ้ามันเป็นข้อติดขัดทางเทคนิคทางกฎหมายจริงๆมันก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อนะคะหรือถึงแม้ว่ากฤษฎีกาเนี่ยจะผ่านก็
อืม
อืม
เข้าสู่การพิจารณาของสภานะคะ
ค่ะ
สภาล่างสภาผู้แทนราษฎรก็อาจจะผ่านอีกเพราะว่าเขาก็กุมเสียงข้างมากนะคะก็ไปด่านต่อไปก็คือสวซึ่งก็ต้องรอถ้าสวไม่เห็นด้วยเนี่ยก็กลับมาทางสภาสามารถยืนยันได้แต่มันก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานประมาณ180วันนะคะอันนี้มันก็ต้อง
ครับ
ก็รอนานเลยระยะเวลาของโครงการไปอีกและด่านสุดท้ายที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าก็คงไม่ใช่ดิฉันคนเดียวที่เห็นปัญหาในด้านกฎหมายแบบนี้นะคะก็คือการที่มีนักร้องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญต่างๆนะคะซึ่งวันนี้ก็ไปแล้ว2คนหมายความว่าที่ผ่านมาก็มีไปยื่นแล้ว2คนนะคะ
ค่ะ
ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา140อีกเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วมันก็อุปสรรคมันก็ค่อนข้างมากแบบนี้เนี่ยถ้าจะย้อนกลับมาที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยก็คงจะเป็นทางออกสุดท้ายที่สามารถทำได้แต่ว่าก็ต้องยืนยันว่าปัญหาของเศรษฐกิจไทยที่มันโตต่ำมาได้เรื่อยๆแบบนี้เนี่ยถึงจะกระตุ้นได้ให้มันขึ้นมาในไตรมาสหนึ่งหรือว่าในปีหนึ่งเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ยั่งยืนไม่ได้หมายความว่าในปีต่อๆไปเนี่ยมันจะยังมีเอฟเฟกต์หลงเหลืออยู่ถูกไหมคะ
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการทุ่มเงิน ไปในปีแรกปีเดียวเพื่อให้ทำให้ความรู้สึกว่า GDP มันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นถ้าปีต่อๆไปเนี่ยเรายังไม่มี
ครับ
โครงการหรือมาตรการอะไรมาแก้ไขปัญหาในระยะยาวหนำซ้ำแล้วเนี่ยหนี้ที่ก่อไปแล้วนะคะก้อนใหญ่ 500,000 ล้านบาทเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นภาระที่เราต้องผ่อนจ่ายไปในตลอด 4-5 ปีข้างหน้าซึ่งนั่นก็คือ ภาระก้อนใหญ่มากที่จะไปเบียดบังงบประมาณที่จะใช้สำหรับโครงการอื่นๆเช่นเดียวกันลองนึกภาพดูนะคะว่าตอนนี้เราจ่ายทั้งต้นทั้งดอกสำหรับหนี้สาธารณะที่ก่อมาแล้วเนี่ยในช่วงรัฐบาลก่อนหน้าเนี่ยก็ต้องจ่ายอยู่ประมาณปี
ครับ
อืมอืม
ละเกือบ 400,000 ล้านบาทไปแล้วถ้ายังต้องมาผ่อนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอีก
ค่ะ ค่ะ
125,000 ล้านรวมดอกเบี้ยอีกนะคะดอกเบี้ยอีกตอนนี้ดอกเบี้ยกำลังเป็นขาขึ้นนะคะรัฐบาลกู้ตอนนี้ถ้าณวันนี้นะไม่ใช่กู้ปีหน้าเนี่ยก็ดอกก็ไป
อืม
2.7% แล้ว ก็ยังไม่รู้ว่า
ครับ
อนาคตถ้าจะต้องกู้เนี่ยมันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ดอก 2.7% เนี่ยก็ประมาณตกปีละ
อืม
13,000 ล้านบาทนะคะก็4ปีก็
ครับ
ก็ 500,000 กว่าล้านเหมือน 50,000 ล้านเหมือนกัน
เฉพาะ
ค่ะค่ะ
อันเนี้ย
ดอกเบี้ย
มันก็จะกลายเป็นภาระใช่ค่ะ
ครับ
คุณไหมถามตรงๆคิดว่าที่สุดแล้วนะคะท้ายที่สุดแล้วจะด่านต่างๆอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคิดว่าโครงการนี้จะเกิดไหมคะ
ผ่านไม่ผ่าน
คนจะได้ใช้ไหมคะเงินหมื่น
ดิฉันดูจากปัญหาเทคนิคกฎหมายแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะผ่านค่ะ
ฮะ
แล้วก็พอกลับย้อนกลับมาที่ทางเลือกที่ยังมีอยู่ดิฉันก็ไม่มั่นใจว่าทางรัฐบาลจะตัดสินใจทำอยู่ไหมถ้าต้องลด จำนวนคนที่ได้รับผลประโยชน์เหลือ20กว่าล้านคนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูจะค่อนข้างที่จะดึงดันว่าจำเป็นที่จะต้องให้เป็นคนจำนวนมากเพราะว่าก็เชื่อเหลือเกินว่าการให้คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีกว่า
ครับ ในเมื่อคุณศิริกัญญาพยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนและก็มีโอกาสที่จะไม่ผ่านตั้งแต่ขั้นตอนของกฤษฎีกาเป็นไปได้ไหมครับว่าสุดท้ายกฤษฎีกาตีกลับและไม่สามารถให้กู้เงินได้เพราะมันเยอะเกินไปรัฐบาลก็เลยเปลี่ยนมาแจกแค่ประมาณ 200,000 ล้านประมาณ20 ล้านคนไปออกเวนั้นเพื่อรักษาฐานเสียงไว้แล้วก็บอกว่ารัฐบาลพยายามจะผลักดันแล้วแต่สุดท้ายมันแจกได้แค่นี้จริงๆก็เลยดำเนินนโยบายโดยการปรับแผนแบบนี้มีโอกาสออกแบบนั้นนะครับ
มันมีโอกาสออกแบบนั้นแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เขาจะกู้ออมสินนะคะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็น 560,000 ล้านบาทอยู่เลยนะคะ แล้วก็กฤษฎีกาก็ตีตกเหมือนกันเขาก็ต้องย้อนกลับมาแล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบรายละเอียดหลักเกณฑ์อะไรต่างๆลงมานะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ย ก็เลยมาที่จุดนี้แต่ว่าปัญหาของครั้งนี้ก็คือว่ายังไม่ได้ยื่นให้กฤษฎีกาตีความตอนแรกดิฉันคิดว่ากฤษฎีกา น่าจะให้ความเห็นไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วกฤษฎีกายังไม่ได้ให้ความเห็นด้วยซ้ำไปนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่ประชาชนที่เฝ้ารอว่าจะได้เงินหมื่นเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกับเรานะคะเพราะว่าเพิ่งจะยื่นกฤษฎีกาไปเมื่อวานนี้แล้วก็ภายในปีนี้น่าจะได้คำตอบว่ากฤษฎีกาจะตีความว่าสามารถที่จะกู้ได้หรือว่ากู้ไม่ได้นะคะแต่ถ้าตกไปตั้งแต่ชั้นกฤษฎีกาเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะย้อนกลับมาที่ทางเลือก ที่จะใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งก็ต้องทำแข่งกับเวลาเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ย รายจ่ายประจำปีไปก็ทำไปสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็
ค่ะ
ครับ
กำลังจะเข้าสู่ การพิจารณาวาระที่1ของสภาในต้นปีหน้าแล้วเนี่ยตอนนี้มันงวดเต็มที่แล้วถ้าจะต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรตรงนั้นเนี่ยก็ต้องมีการแก้ใหญ่ปรับใหญ่เหมือนกันแล้วก็คงต้องไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลกันเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาที่จะต้องตัดงบประมาณมาใช้กับโครงการใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวกับหลายกระทรวงแล้วก็เกี่ยวกับหลายพรรคร่วมด้วยนะคะเห็นก็ได้ข่าวมาว่าก็ตบตีกันอยู่
ครับ เกี่ยวกับหลายกระทรวง
เป็นยังไงคะ
เหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ต้องไปตัดงบของกระทรวง
หรอเนี่ย ขอ insight
ฮะ
อื่น
ได้ไหมคะขอ insight ว่าแต่ละกระทรวงเขาเป็นยังไงบ้างคะคุณใหม่คะ
ได้ข่าวอะไรมาได้ข่าวอะไรมาครับ
ก็คือ ก็คือเพราะมันก็ต้องไปตัดที่กระทรวงอื่นไปตัดที่ฐานเสียงของพรรคอื่นก็อาจจะมีเรื่องความไม่พอใจกันเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลที่
อืม
ต้องมีการคุยกันกับพรรคร่วมรัฐบาลในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณของปี 67เนี่ยแหละค่ะที่มีการ
ครับ
ค่ะ
นั่งโต๊ะดินเนอร์กันนี่แหละค่ะ
อ๋อเพราะเขาบอกว่าจะดูว่าพรรคร่วมชื่นมื่นหรือเปล่าก็รอดูเนี่ยการจัดสรรงบประมาณว่าเกลี่ยกันแบบตัวเลขเป็นยังไงของแต่ละกระทรวงด้วย
อืม ครับ ซึ่งตอนนี้พรรคร่วมก็เงียบนะกับเรื่องนี้แทบจะ
สงวนท่าทีเลย
<laughs> ไม่มีใครพูดในเรื่องนี้แล้วก็บอกไม่ได้ถูกมัดมือชกด้วย
ไม่ค่อยพูดเลยไม่ค่อยพูด
ใช่เพราะว่าตอนนี้ choice มันเป็นเรื่องของการกู้เงิน 500,000 ล้านแล้วนะคะแล้วใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีแค่100,000
อืม ครับ
ล้านนะคะถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยช่วงที่จะบอกว่าจะเป็นใช้งบผูกพันเนี่ยนะคะก็คือใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยมีดิฉันเข้าใจว่ามีสสจากภูมิใจไทยหลายท่านออกมาพูดในเรื่องนี้ว่า ไม่น่าทำน่าจะเอาเงิน 500,000 ไปทำอย่างอื่นมากกว่านะคะเอาไปทำน้ำประปาดีกว่าไหม
บริหารจัดการน้ำ ครับ
หรือว่าเอาไปทำเรื่องอื่นดีกว่าไหมก็มีได้ยิน
ที่
ครับ
อยู่ถูกไหมคะ
ค่ะทีนี้คุณหมายขอถามเป็นเราก็ต้องถามเป็นมุมแย้งด้วยนะคะในส่วนของรัฐบาลเขาก็บอกว่าก็นี่ไงเขาหาเสียงเอาไว้เขาก็ต้องทำตามที่เขาหาเสียงแล้วที่ผ่านมาที่มันล่าช้าอะไรต่างๆเนี่ยก็เขาเปิดรับฟังความเห็นไงว่าคนแสดงความคิดเห็นมาเขาก็รับฟังนะที่สุดเขาก็เลยไปปรับเกณฑ์ต่างๆอย่าง
อืม
560,000 ล้านนี่ตัดไป 60,000 ล้านแล้วไงก็ตัด
อืม
คนรวยบางกลุ่มออกไปมองยังไงกับ คำอธิบายของมุมรัฐบาลมุมนี้คะ
ก็เป็นเรื่องดีนะคะที่รับฟังความเห็นนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงครึ่งๆกลางๆกลางๆอยู่นะคะที่สำคัญเนี่ยถ้าจะอ้างว่านี่เป็นนโยบายที่เคยหาเสียงไว้เนี่ยตอนหาเสียงนี้มันไม่ใช่แบบนี้นะคะตอนหาเสียงบอกว่าไม่จำเป็นต้องกู้แม้แต่บาทเดียววันนี้ถ้าต้องมาหาเสียงกันใหม่แล้วบอกกับประชาชนตรงๆว่า
อืม
แจก 10,000 นะ แจกคนละหมื่นนะแต่ว่าจะต้องกู้เงิน 500,000 ล้านบาทคุณคิดว่าคะแนนเสียงยังเท่าเดิมอยู่หรือเปล่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็น จุดที่สำคัญที่ถ้าจะอ้างว่าต้องทำตามนโยบายที่หาเสียงก็ต้องทำให้มันเหมือนกับตอนที่หาเสียงถูกต้องไหมคะไม่อย่างนั้นเนี่ย
ให้ครบ
ครับ
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ได้เคยหาเสียงไว้แล้วแหละมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วค่ะ
ครับมันมีทางลงอื่นอีกไหมครับในมุมมองของคุณศิริกัญญาหรืออีกหนึ่งคำถามก็คือมีโอกาสไหมที่สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครได้ 10,000 บาทเลย
นี่แหละค่ะก็คือความคิดแรกที่ดิฉันคิดเรื่องนี้เลยเพราะว่า อยู่ดีๆทำไมถึงเลือกทางนี้ทั้งๆที่รู้ว่ามันมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นทางตันนะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยคิดว่า เนี่ยไม่ว่าจะกฤษฎีกาหรือว่านักร้องที่จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าจะสามารถคาดเดาได้อยู่แล้วว่าถ้าดิฉันอ่านกฎหมายฉบับนี้ได้อีกล้านคนก็น่าจะอ่านกฎหมายฉบับนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็มันก็จะนำไปสู่ทางตันในที่สุดเนี่ยก็เลยคิดว่าที่รัฐบาลพยายามทำ
ทางตันนี่คือไม่มีใครได้ตังค์เลยถูกไหมครับทางตันนี่คือ
ก็คือจะไม่มีใครได้เงินเลยสักบาทเดียวก็ถูกตีตกหมดอยู่ดีนะคะอัน
ก็คือถูกตีตกไปหมด
ฮะ
นี้เนี่ยก็เลย ชวนคิดว่า นี่หรือนี่ว่าจะเป็นการที่ทางพรรคเพื่อไทยหรือว่าทางรัฐบาลเนี่ยหาทางลงให้กับโครงการนี้โดยที่จะไม่ต้องทำแต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นผู้ร้ายในสายตาประชาชนแล้วก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นผู้ร้ายในเรื่องนี้แทน
อืม
นะคะ อันนี้ก็อดคิดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยดิฉันก็คิดว่า ทางรัฐบาลเองก็อาจจะมีความคิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าไม่ทำแล้วจะทำยังไง
คุณไหมคะไหนๆมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณไหมขอประเด็นนี้อีกสักทีนะคะที่ทางคุณอ้วนภูมิธรรมบอกว่าเอ้ยถ้าย้อนไปอ่ะตอนที่ตั้งรัฐบาลร่วมกันเพื่อไทยก้าวไกลตอนนั้นคุณไหมบอกว่าก็โครงการนี้ของเพื่อไทยก็ทำได้นะ
อืม
เรื่องของเงินหมื่นนะคะแต่ว่าอาจจะ
เหมือนว่าคุณไหมก็เห็นด้วยใช่ไหม
เหมือนจะเห็นด้วยแต่อาจจะให้มีปรับลดอะไรบางอย่างอยากจะชี้แจงประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ตรงไปตรงมาค่ะตอนนั้นเราก็คุยกันเรื่องการจัดสรรงบของปี67นี่แหละตอนนั้นก็กำลังจะร่วมรัฐบาลกันนะคะเราก็เห็นว่านี่ก็เป็นนโยบายเรือธงของทางพรรคเพื่อไทยแต่ว่าวันที่คุยกันในเอาโครงการมากางกันว่าเพื่อไทยมีอะไรก้าวไกลมีโครงการอะไรบ้างเนี่ยเราไม่เห็นโครงการนี้หยิบยกขึ้นมาอยู่บนโต๊ะนะคะเราก็สอบถามว่ายังจะทำอยู่ไหมแต่ว่าวันนั้นเนี่ยกางงบประมาณไปเนี่ยทุกคนก็เห็นพร้อมๆกันนี่แหละว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีนี้ไม่สามารถที่จะทำโครงการนี้ได้เพียงพออย่างแน่นอนไม่เหมือนกับตอนที่เขาหาเสียงไว้นะคะก็เลยบอกว่าถึงโครงการนี้เนี่ยอยากทำก็ยังทำได้อยู่นะแต่ว่าต้องไปปรับลดงบประมาณลงเท่านั้นเอง
อืม
ก็เราก็พยายามที่จะโอบรับนโยบายของพรรคร่วมณ
พรรคร่วม
วันนั้นนะคะ
คือถ้าสมมติว่าก้าวไกลเป็นรัฐบาลนโยบายนี้จะเกิดไหมครับ
ก็นี่แหละค่ะถ้าเขายอมปรับลดงบประมาณลงเราก็คงจะต้อง เรียกว่าโอบรับนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ แต่ว่าถึงตอนนั้นก็ยังหินมากนะคะเพราะว่า แต่ละพรรคเนี่ยก็ได้งบประมาณไปจัดสรรเนี่ยไม่ได้มากเพราะว่า
อืม
มันก็มีงบประมาณที่จะต้องจ่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนบุคลากร
ครับ
ค่ารักษาพยาบาลค่าราชการนะคะบำเหน็จบำนาญเงินที่ไปกู้มาต้องใช้คืนอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วแบ่งกันเหลือแค่ได้ไม่กี่แสนล้านถ้าเขาจะทำโครงการนี้เขาก็ต้องไปตัดงบในส่วนของเขาเองซึ่งก็เป็นเรื่องน่าปวดหัวนะคะเพราะว่าหลายๆกระทรวงที่คุมอยู่อย่างเช่นคมนาคมเนี่ยก็ใช้งบประมาณจำนวนมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
มันก็ต้องไปจัดสรรกันเอาเองโดยที่ยังใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีอยู่
เพราะฉะนั้น
เราก็คงถ้าจะต้องขอกู้เนี่ยเราไม่ให้กู้แน่นอนค่ะ
ครับ อ่าชัด
คือในมุมคุณใหม่ก็คือถ้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันก็ให้เกียรติพรรคร่วมด้วยกันว่าถ้าเขามีนโยบายเรือธงก็ทำได้แต่บางอย่างอาจจะต้องปรับลงมา
ครับ อาจจะดำเนินการ แต่คงไม่ใช่การกู้แน่นอนและคงไม่ใช่แจก5 แสนล้านแน่นอนอาจจะแสน2 แสนล้านอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะคุณไหมคะวันนี้ก็ได้หลากหลายประเด็นเลยอยากจะทิ้งท้ายอะไรสักนิดเกี่ยวกับเงินหมื่นไหมคะสั้นๆ
ค่ะก็ยังบอกพี่น้องประชาชนว่าตัวดิฉันเองไม่ได้อยากที่จะมาขัดลาภเข้าใจดีว่าหลายๆท่านก็คงจะเฝ้ารอเงินตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่าก็อยากชวนให้ดู กระบวนการต่างๆทั้งหมดเนี่ยที่เรามาถึงวันนี้เนี่ยมันก็มาจากการที่ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยอาจจะคิดนโยบายนี้ออกมายังไม่ถี่ถ้วนยังไม่รอบคอบมากเพียงพอทำให้เราต้องมาถึง จุดนี้ร่วมกันแล้วก็มีความเสี่ยงสูงที่จะไม่มีใครได้เงินเลยสักบาทนะคะอันนี้ก็อยากที่จะฝากบอกไว้ฉันก็ไม่ได้สักแต่จะค้านในทุกเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็จะเป็นปัญหากับประเทศไปอีกนานถ้าเราจำเป็นที่จะต้องกู้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดณวันนั้น เขาสามารถทำได้ตามที่หาเสียงเอาไว้ว่าใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยวันนี้เราก็คงไม่ต้องมาถกกันในเรื่องนี้ว่าจะไม่มีใครได้เงินค่ะก็คงจะไปคุยกันเรื่องอื่นแทนว่าโครงการมีความเหมาะสมไหมตกลงแล้ววิธีการนี้เป็นวิธีการที่สุดที่ดีที่สุดที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเมื่อกี้คุณไหมายใช้คำว่าไม่ได้ขัดลาภใช่ไหมใช้คำนี้ใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ขัดลาภแต่
ไม่ได้อยากจะ
ไม่ได้มาขัดลาภ
ว่า
ขัดลาภประชาชน
อ๋อ
แต่ก็ตอนนี้พูดถึงข้อเท็จว่ามันมีโอกาสที่ลาภจะไม่มาถึงใครเลยสักคนเดียวครับ
<laughs> ได้ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณไหมศิริกัญญาที่เข้าสายกับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เราเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไง
ชอบคำอ่ะไม่ได้มาขัดลาภ
<laughs> ก็คือหลายคนก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเพราะหลายคนเนี่ยรอเพราะว่าตั้งแต่รู้ว่าคุณเศรษฐาที่เป็นนายกเนี่ยหลายคนก็อย่างนี้ละอย่างนี้ละหวังละหมื่นต้องมาแต่นี่จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยผ่านมากี่เดือนแล้ว
บางคนก็รอว่ามันลาภจะลอยไหม ค่ะ หวังไง เหรอ อันนี้หมายถึงเงินสดนะเป็นดิจิตอลนะ
<laughs> เอานะมันก็ยังดีอ่ะจะเงินอะไรมันก็ดีทั้งหมดแหละถ้ามันมาอยู่ในบัญชีของเรา
แต่ ค่ะแต่เอาจริงๆป่ะเรื่องนี้ทำให้ดิฉันคิดมุมหนึ่งนะว่าตอนนี้พอเรามาถกเถียงกันว่าเอ๊ะประเทศวิกฤตหรือเปล่ามันควรจะต้องมีหลักเกณฑ์หลังจากนี้ไหมอ่ะคือตัวกำหนดไปเลยว่า
ครับ
GDP เท่านี้หนี้สาธารณะเท่านี้หรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจไม่รู้นะถามด้วย
ครับ
ตั้งคำถามด้วยความไม่ได้เก่งด้านเศรษฐกิจแต่ว่าเราควรจะต้องมีข้อกำหนดไหมเพราะว่าไม่งั้นมันถกเถียงกันไม่จบว่าเมื่อไหร่จะเรียกว่าวิกฤต
เดี๋ยว ผมให้ทีมงานโทรถามอดีตรัฐมนตรีคลังอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์รวมสัก
นักเศรษฐศาสตร์ก็ได้เผื่อเขาจะมีเกณฑ์อยู่แล้วแต่
15-20 คนแล้วเดี๋ยวลองมาจัดกันดูว่าแต่ละคนมองว่าประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจถือว่าวิกฤตไหม
เมื่อไหร่ถึงเรียกว่าวิกฤต
ใช่ต้องหาเส้นที่เรียกว่าเป็น standard
ใช่เพราะว่า
หรือว่าเป็นบาร์ที่ต่ำที่สุดว่าต่ำกว่านี้คือวิกฤต